ไปพูดคุยสัมผัสนะครับ แล้วก็ ผมได้มี โอกาสได้ไปพบท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้ก็7อำเภอไปแล้วยังเหลืออีก 2
ประชาชนนะคะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ครับ นับพร้อมกันนะครับนับจาก5ไปเลยนะครับพร้อมกันดังๆครับ
5
5 4 3 2 1 0ตอนนี้
4 3 2 1
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ หย่อนบัตรเลือกตั้งนะครับเลือกตั้ง ลงไปที่หีบบัตรเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้
จะเป็นการหย่อนบัตรนะคะเพื่อ
ท่านประธานพิธีนะฮะ
เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะอย่างที่ประชาสัมพันธ์ไปว่าเราจะได้2ใบนะคะในการเข้าไปการในคูหานะคะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
เรียนเชิญท่านประธานด้านซ้ายเวทีเลยครับผมพร้อมกับสักขีพยานครับแขกผู้เกียรติที่ร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะได้หย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครับ นับไปพร้อมๆกันนะครับ 5 4 3
4 3
2 1
2 1
0
0
สุดยอดครับผมนะครับเป็นภาพแห่งความประทับใจนั่นก็คืออนัสัญญานะครับว่าการเลือกตั้งอบตในวันที่
นะคะ
28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์โปร่งใสครับ
ขอบพระคุณค่ะ
โอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับเป็นที่ระลึกครับเรียนเชิญครับ
ค่ะด้านบนเวทีนะคะเรียนเชิญนะคะการเผยแพร่ความรู้นะคะและรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งนะคะซึ่งมีความสำคัญมากนะคะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
นะ ครับผม ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับเป็นเกียรติให้ท่านประธานนะครับจากนี้นะครับจะเข้าสู่บรรยากาศของการคิกออฟนะครับปล่อยคาราวานนะฮะขบวนประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นแล้วประชาสัมพันธ์ไปยังโชเฟอร์